นี่นะครับรถ เอฟ ซี จากอำเภอจักราชนะครับ ส่งมาให้ทำคลิกร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้ มีอาการสตาร์ทติดยาก เร่งไม่ขึ้น นะครับ บอกว่าทำเครื่องหมดไปประมาณห้าหกพันละ ไม่ไหวไม่ไหว เปลี่ยนปั๊มก็แล้ว อะไรก็แล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้เครื่องมือตรวจวัดกันนะครับว่า อาการเป็นยังไงอันดับแรกดูที่แรงดันปั๊มติ๊กก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดกุญแจ โอ้โห ขออีกรอบ โอ้โหหนึ่งบาร์ นะครับ จริงๆแล้วนะครับรถมาตรฐานนะครับ อยู่ที่แรงดันอยู่ที่ประมาณสามบาร์นะครับ ตรงนี้ แต่เมื่อกี้ขึ้นแค่หนึ่งบาร์สตาร์ทติดได้ก็เก่งแล้วครับ โอ้โห ติดไปเนี่ย ไม่น่านะเร่งไม่ขึ้น อ่าติดแล้ว ติดได้ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ บาร์กว่าๆเร่งไม่ขึ้นแน่นอนครับ แค่ติดได้ สองพาสองบาร์นี่ประมาณว่าขับได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้องสามบาร์ครับ สงสัยจะเปลี่ยนแค่มอเตอร์ครับ เห็นลูกค้าบอก เปลี่ยนมาแล้วสงสัยจะเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ นะครับ เช็คอาการเบื้องต้นก็จะรู้ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องเดาว่าเป็นที่ตัวอะไรนะครับ เบื้องต้นแรงดันไม่ได้นะฮะใช้ไม่ได้ บิดในวอดแน่นอน นะเร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ขึ้นแน่นอนครับ ให้เจ้าของดูครับ เสียตังค์แน่นอนครับ